สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ก็พามาทำสวนจริงๆอีกค่ะ <laughs> วันนี้จะพามาปลูกผักปังผักปังนะคะ ผักปลังนี่แบบชนิดที่ว่าเอาดินแบบง่ายๆ เอาปลูกแบบง่ายๆ แต่ว่า งามแล้วก็ออกรากได้ดีค่ะ ป้ากิ๊กก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ พามาปลูก บางคนคิดว่าผักปลังเนี่ยจะต้องเพาะด้วยเมล็ดอย่างเดียว แต่ก็เคยทำให้ดูแล้วนะคะ ขยายพันธุ์ แต่ว่าวิธีเนี้ยวันเนี้ยจะเอาให้ง่ายที่สุด โดยไม่ต้องปรุงดินค่ะ ปลูกแล้วก็ติดเลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือผักปลังที่ปลูกแบบวิธีง่ายๆ แต่งามมากเลยค่ะ เห็นไหม เป็นผักปลังที่ สงสัยจะพันธุ์ใหญ่ๆ เพราะว่ายอดเขา อันนี้ยอดทั้งหมดยอดเดียวนะคะ ที่ป้ากิ๊กเอามาขยายพันธุ์ ได้มาจากโรงเรียนของหลานชายที่เขาไปเรียนอยู่ค่ะ พอดีเขาประชุมผู้ปกครอง ป้ากิ๊กไปก็ไปเห็นยอดผักปลังเนี่ยเลื้อยอยู่ตรงข้างทางแล้วคนนะคะเหยียบข้ามไปข้ามมายาวเฟื้อยเลยค่ะ ประมาณครึ่งแขนเนี่ย ป้ากิ๊กก็เลยขออาจารย์ว่าขอเอาไปปลูกหน่อยเนาะ เขาก็บอกว่าตัดเอาเลย ป้ากิ๊กก็เลยเอามายอดเดียวนะคะ ยาวเฟื้อยเลยค่ะ แล้วก็ม้วนใส่หน้ารถเครื่องมา ใส่ตะแกรงมา เอามาทิ้งไว้สองคืนค่ะ ก็นึกว่าจะไม่ติดละ เอาโยนไว้ในสวนนี่แหละสองคืน เพราะว่าไม่มีเวลา อ้าว พอจะชำอีกก็ไม่มีเวลาปรุงดิน ไม่มีเวลาเอาดินมาชำอีก เอาวิธีง่ายๆ บริเวณเนี้ย ว่างค่ะ ว่างอยู่นิดนึง ป้ากิ๊กก็เลย เฉือนเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็เอาเสียบลงไป ติดดีมาก วิธีก็คือ เขาชอบดินแบบนี้ค่ะ เขาชอบดินที่ร่วน แต่ว่าคล้ายๆกับมีความเหนียวนะคะ ร่วนแต่ว่าเวลากำอย่างเงี้ยก็จะเหนียวติดกัน เนี่ยมันมี คล้ายๆกับดินเหนียวดินร่วนปนทราย เพราะว่าก่อนนี้ตอนมาอยู่ใหม่ๆนะคะ พื้นที่ตรงเนี้ย เป็นสนามหญ้า ป้ากิ๊กขุดออกหมดเลย น้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมเขาปลูกเขาลงหญ้าให้เราเนาะ แล้วก็เอาดินเหนียวมาลงนะคะ แล้วก็มีทรายด้วยค่ะ ทรายก็ขนมาใส่รวมกัน พอลงดินเหนียวอย่างเดียวเนาะเละหมดเลย ก็เลยเอาทรายมาใส่ ก็เลยกลายเป็นดินปนทราย ปลูกผัก ปลูกไปปลูกมา โอ้โห เดี๋ยวนี้นะคะ ข้างล่างมีแต่ไส้เดือนทั้งนั้นเลยค่ะ ขุดไปตรงไหนเจอแต่ไส้เดือน เพราะ เพราะฉะนั้นดินที่มีไส้เดือนก็คือดินที่งามที่สุดนะคะ ปลูกอะไรก็งามค่ะ แต่ถ้าพื้นที่ของใครนะคะ เป็นดินแข็ง อย่าเอามาชำอย่างป้ากิ๊กนะ จะต้อง เอาดินมาผสมหรือไม่ก็เอาลงกระถางนะคะ ใส่กระถางชำก่อนแล้วค่อยแยกกระถางปลูก อยากปลูกลงดินอย่างป้ากิ๊กก็ต้องเอาผสมให้เขาร่วนซุย ถ้าเป็นดินแข็งก็เอาขุยมะพร้าว เอาแกลบดำมาลง เอาปุ๋ยคอกมาลงนะคะ เอากลบกบคลุกเคล้าให้เข้ากันปล่อยทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่ง ดินก็จะร่วน แล้วก็รดด้วย อี เอ็ม ตลอดค่ะ เอาน้ำผสม อี เอ็ม รด เพื่อไปช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินก็จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ เอาทีนี้ อาจจะเอามาชำในนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะชำในนี้ให้ดูว่าตัดมายังไงนะคะ ดินก็วันนี้เทคนิคง่ายๆที่จะทำให้ผักปลังเนี่ยติดง่าย ไม่ต้องผสมไม่ต้องปรุงดิน ถ้าเจอดินร่วนๆแบบนี้นะคะ ในสวนของเราตักขึ้นมาเลยค่ะ ตักเอามาใส่เลย เดี๋ยวป้ากิ๊กจะตักใส่ สวนของป้ากิ๊กนะ <laughs> ดูไม้นานาพันธุ์ค่ะ หลากหลายนะคะ บอนเอาหัวมาทิ้งไว้ เอาออกไปไม่หมดขึ้นทุกจุดเลยค่ะ บอนสีเต็มสวนเลย อันนี้สาวน้อยปะแป้งนะ อันนี้น่าจะเป็นบอนดำ ดำ บอนดำสตูลหรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ จะตักให้ดู ไม่ใช่นะคะ บอน บอนดำสตูลอยู่ในสวนใบใหญ่ๆนี่ อันนี้ป้ากิ๊กจำชื่อไม่ได้แล้วล่ะ ซื้อหัวพันธุ์เข้ามาก็เอามาโยนโยนไว้ตามนี้แล้วก็ขุดไปหมดแล้วนะ คิดว่าไม่มีละ แล้วหลงเหลือค่ะ ก็ขึ้นมาตามเนี้ย เต็มไปหมดเลย พอดีจะเอาบอนดำสตูลใส่กระถางอยู่ด้านนู้น ก็เลยมาพูดบอนดำสตูลไม่ใช่หรอก นี่ค่ะ เอาดินในสวนของเราอย่างเงี้ย ไม่ต้องปรุงนะคะ ใส่ลงไปนะ รดน้ำ ดินเขาก็จะแน่น ทีนี้เดี๋ยวเอาที่ไหนมาปลูกตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะนะคะ จะตัดมาปลูกให้ดู อันนี้เป็นของเราเองค่ะ ก้านใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เส้นเล็กเพราะว่าเป็นแขนงเขา ป้ากิ๊กตัดยอดออกไปละ ตัดยอดไปชำถุง แล้วก็ออกรากส่งให้แฟนคลับไปหมดละ ปลูกไม่ทัน เอาตรงนี้แหละ ติดง่ายที่สุดนะคะ เห็นไหม วิธีตัดก็ขอให้ใช้ใบมีดอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นกรรไกรก็กรรไกรคมๆ ถ้ากรรไกรไม่คมเวลาตัดลงไปเนี่ยรอยจะช้ำ เวลาเกิดรอยช้ำขึ้นมาเอาไปชำ ทำให้การแตกรากไม่ดี บางทีก็เน่านะคะ เอามีดคมๆอย่างนี้ดีกว่าค่ะ แล้วก็เวลาชำนะคะ ให้เอาไว้สักสอง ถ้าข้อถี่ๆก็สามข้อ ถ้าข้อห่างๆก็สองข้อก็พอนะคะ ข้ออยู่ตรงไหนข้อก็อยู่ตรงที่ก้านใบนี่แหละค่ะ เราจะเอาส่วนล่าง ข้อตรงนี้นะคะ จมลงไปในดิน ส่วนนี้เอาไว้ข้างบน ข้างบนก็ตัดเหนือข้อไปนิดนึง เพราะว่าเผื่อก้านต่อไปนี่อาจจมลงไปในดินลึกหน่อยเนาะ เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็เอามาชำในนี้ ลงไปอย่างนี้นะคะ ตัดชำเยอะๆ ส่วนไหนที่จะเอาลงไปในดินเราก็เอาใบออก ตัดทีๆ เพราะว่าจะได้หลายๆต้นค่ะ ส่วนนี้ก็เอาลงดินไป แล้วจะบอกนะคะ นิสัยของผักปลังเนี่ยชอบ แดดยังไง ปลูกตรงไหนถึงจะงาม ตอนที่ป้ากิ๊กปลูกใหม่ๆ แปลงตรงนี้งามทั้งแปลงเลยค่ะ เสียดายเนาะ ที่ถอนเพราะว่ามันไม่มีที่จะปลูก ไม่มีดินอยากจะปลูกอย่างอื่น พอทำคลิปเสร็จเนี่ยสักพักหนึ่งก็อยากถอนออกที่จริง ก็เสียดายนะคะ งามมากๆเลย ตอนนั้นปลูกเป็นผักปลังบังคลาเทศค่ะ ก้านใหญ่ใบใหญ่ โอ้โห สวยมากๆ เนี่ยยอดนี้ก็อย่าทิ้งนะคะ ชำได้ ชำได้หมดค่ะ ใบออกแล้วก็ กดลงไปให้ท่วมข้อตรงนี้ให้มิดให้จมลงไปตรงนี้ แค่นี้ แล้วทีนี้จะบอกนะคะอ่ะอย่าลืมรดน้ำตามด้วย การที่ผักปลังจะออกรากติดรากได้ง่ายๆ ห้ามตากแดดนะคะ ผักปลังนี้ไม่ชอบแดดนะป้ากิ๊กจะบอกให้ ชอบร่มรำไรค่ะ เอาไว้ในร่มอย่างเงี้ยในรั้วในสวน ถ้าเขาติดรากเราก็มาแยกออกไปปลูกนะคะ ใส่อีกกระถางหนึ่ง เนี่ย ถ้าปลูกต้นเดียวๆก็จะใหญ่ ลำต้นจะใหญ่อย่างนี้นะคะ อันนี้ออกดอกแล้วเห็นไหม เนี่ยดอกมาแล้ว อันนี้ขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ เวลาดอกเขา เนี่ยเมล็ดพันธุ์เขาเป็นสีม่วงเขาจะร่วงหล่นลงไป ถ้าเราไม่เก็บไปขยายพันธุ์เขาก็จะแตกรากใหม่ออกมาเป็นต้น แตกต้นใหม่นะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมาก อันนี้ป้ากิ๊กก็ไปขุดไปจิ้มออกมาจาก ต้นที่อยู่ในสวน เขาเลื้อยขึ้นไปแล้วเมล็ดเขาร่วงลงมา เป็นพันธุ์ใหญ่นี่แหละค่ะ ก็ตักออกมาปลูก ไปเจอก็ เห็นก็เสียดายก็เอามาปลูกไว้ เดี๋ยวพอโตสักหน่อยก็แยกกระถางออกไปก็จะได้ต้นใหญ่ๆ บางที เอฟ ซี เขาอยากได้ผักปลัง วันนั้นส่งไปไม่สวย เอฟ ซี เขา ติดต่อซื้ออะไรมานี่แหละ แล้วมีผักปลังด้วยไม่สวย แต่ป้ากิ๊กก็ไม่ได้บอกไปว่า ไม่ต้องกังวลนะผักปลังเนี่ยแตกยอดง่าย มีแต่ตออย่างเงี้ย แต่ให้มีรากนะคะ เอาไปปลูกรับรองว่างามอย่างนี้หมดค่ะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ได้แต่ก้านมาก็แตกใบใหม่หมดเลย เขาไม่ชอบแดด ปลูกด้วยเมล็ดก็เหมือนกัน ป้ากิ๊กเคยปลูกนะคะ เพาะด้วยเมล็ด แล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่ชั้น ที่ได้รับแสงแดดเต็มที่ ตอนนั้นปลูกใหม่ๆ ยังไม่รู้นิสัยเขาเนาะ เราก็ว่า เอ๊ะ ทำไมผักปลังเรามันไม่โตสักทีนึง มันไม่ไปไม่มาเลย ใบก็อยู่เท่าเก่า ยอดก็อยู่เท่าเก่า ไม่ยาว ไม่ยาว ไม่เลื้อย ใบนี่ก็ออกเหลืองๆด้วย แสงแดดก็ได้รับแสงแดดเต็มที่แล้วทำไมไม่โต เอ๊ะ ดูนานๆไปมันไม่ใช่ละ แสดงว่าไม่ชอบแดดก็เลยเอาหลบมาไว้ในร่ม ปรากฏว่าเขียวอือขึ้นมาเลยค่ะ สักอาทิตย์เดียวนะใบเหลืองนะหายไปหมดแล้วก็สีเขียวกลับมาแทนแล้วก็งาม ตั้งแต่นั้นมาก็เลยรู้ว่าผักปลังไม่ชอบแสงแดดนะคะ ชอบที่ร่มรำไรค่ะ เนี่ยเห็นไหมถ้าใครอยากปลูกผักปลังก็เอาไว้ที่ร่มรำไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าบนชั้นป้ากิ๊กเนี่ยมีผักเลื้อยอยู่เต็มไปหมดเลยเป็นแฟงค่ะ ก็เลยทำให้ตรงนี้ร่ม ก็พยายามตัดใบออกนะคะ เนี่ยตัดออกไปเยอะเลย ก็ให้ได้รับบ้าง แล้วก็ วันนั้นที่ป้ากิ๊กปลูกบวบเหลี่ยมนะคะ เอามาตั้งตรงนี้แล้วก็ทำค้างขึ้นไป ตอนนี้เลื้อยไปถึงข้างบนนู่นแล้วค่ะ อีกไม่นานก็คงจะออกดอกละ ติดลูกแล้วนะคะ เพราะว่าบวบนี่ชอบแสงแดดนะ ก็พยายามทยอยเอาตรงนี้ออก แต่ว่าอันนี้อยู่ด้านในนี่ก็ให้เขาหลบแดดไว้ผักปลังเนี่ย ส่วนที่อยู่นอกๆอย่างนี้ก็เอาแสงแดดเข้ามาเยอะๆ ฟักทองก็เริ่มติดค่ะ แต่เสียดายนะ เวลาเขาบานเขาบานไม่พร้อมกันเพราะเราปลูกน้อยต้น อันนี้มันต้นเดียวนะคะ ทรงน้ำเต้าของสอนแดงค่ะ เห็นไหม บางวันนะ ตัวเมียบานสามลูกสี่ลูกป้ากิ๊กโอ้โหเสียดายมากเลยเดินหาตัวผู้ไม่มีสักตัว วันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตัวเมียออกมาหนึ่งตัวผู้ไม่มีไม่มีสักดอกป้ากิ๊กก็เลยไปดูซองเขาเหลือสามเมล็ด ก็เลยเอาไปเพาะยาวขนาดนี้แล้วค่ะ ตอนนี้เอาลงถุงไปแล้วตั้งไว้ละ ว่าจะไปซื้อมาปลูกอีกโอ้มันสวยค่ะ ติดตะปั๊บตะแป๊บเต็มไปหมดเลย เป็นระยะระยะ โอเคนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบปลูกผักปลังนะ ปลูกแล้วไม่งาม ปลูกตรงไหน ก็อย่าลืมว่าเขาชอบที่ร่มรำไร ไม่ชอบแสงแดดนะคะ แดดจัดอย่าไปปลูกนะ ส่วนปุ๋ยก็ให้ ปุ๋ยขี้วัว น้ำหมักขี้วัวไม่ได้หมักขี้วัวก็เอาขี้วัวแห้งใส่ก็ได้ หรือว่าถ้าอยากใช้น้ำหมักขี้วัวก็หมักคืนเดียวก็ใช้ได้แต่อย่าหมักเยอะ หมักเยอะ ถ้าใช้ไม่หมดจะเหม็นค่ะ ถ้าไม่รู้วิธีหมักก็คือเอาแค่ขี้วัวกับน้ำใส่ให้ท่วม คืนหนึ่งพอรุ่งขึ้นก็ตักมาผสม ผสมน้ำไม่อันตรายหรอกค่ะ แช่สักหนึ่งขันใส่น้ำท่วมๆ เวลาผสมก็เอาน้ำใส่สักยี่สิบลิตรหนึ่งถังหนึ่งปี๊บอย่างเงี้ย ผสมให้เต็มๆแล้วก็เอามารดรดผักอื่นด้วยก็ได้นะคะ ผักกินใบ รดเป็นประจำประจำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งผักก็งามแล้วค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสรุปกันแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ